มานะขายกางเกงให้วีระในราคา สามร้อยหกสิบ บาท แล้วขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จงหาว่ามานะซื้อกางเกงมาในราคากี่บาท โจทย์ข้อนี้ลองคิดดีๆนะครับ มานะขายกางเกงไปแล้ว ขายให้วีระนะครับ ขายไปแล้วเนี่ย สามร้อยหกสิบ บาท แล้วขาดทุน เขาถามว่ามานะซื้อกางเกงมาในราคากี่บาท ก็แสดงว่าถามหาอะไรครับเนี่ย โจทย์ข้อนี้ถามหาต้นทุนถูกไหม ถามหาราคาต้นทุนนะครับ ต้นทุนที่มานะเนี่ยซื้อกางเกงมา คราวนี้เมื่อเขาขายขาดทุนนะครับ แสดงว่าต้นทุนมันต้องสูงกว่า สามร้อยหกสิบ จริงไหม เขาเลยขาดทุน ต้นทุนมันต้องสูง สูงกว่า สามร้อยหกสิบ เมื่อ เพราะว่าเขาขายเนี่ย เขาขายกางเกงให้วีระในราคา สามร้อยหกสิบ แล้วเขาขาดทุน แสดงว่าคำตอบของเรานะครับ ต้องมากกว่า สามร้อยหกสิบ โอเค เรารู้ตรงนี้นิดนึงไว้แล้วนะครับ คราวนี้เรามาลองวิเคราะห์กันว่าเราจะคิดข้อนี้เริ่มต้นอย่างไรดีนะครับ คุณครูจะเริ่มจากตรงนี้ ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวเราโยงมาตรงนี้เลยนะครับ หมายความว่านะครับ หมายความว่านะครับ ถ้าต้นทุน หนึ่งร้อย บาทนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์คือจะเกี่ยวข้องกับเลข หนึ่งร้อย นะครับ ภาษาไทยเราจะเรียกว่าร้อยละเนาะ จริงๆข้อนี้ก็เราสามารถพูดได้ว่าขาดทุนร้อยละ สี่สิบ แบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่านะครับ ถ้าต้นทุน หนึ่งร้อย บาท จะขายนะครับ จะขายขาดทุนคือต้องลดลงไปถูกไหม น้อยกว่าทุน ต้นทุน หนึ่งร้อย ก็จะขายลดลงไป สี่สิบ ก็จะขายแค่ หกสิบ บาท โอเค ทันนะครับ ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าต้นทุน หนึ่งร้อย บาท จะขาย หกสิบ บาท อ่า โอเค คราวนี้เรารู้ละ เรารู้ราคาขาย นี่ ขาย หกสิบ บาท จากต้นทุน หนึ่งร้อย เรารู้ สามร้อยหกสิบ นี่คือราคาขายเช่นเดียวกันนะครับ อ่า คุณครูเขียนนิดนึงด้วย อันนี้ราคาขายนะครับ อ่า คราวนี้เราจะหาอะไรล่ะ เรากำลังจะหา นี่ถามหาต้นทุน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหาอยู่ขวามือเนาะ สิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือ เพราะฉะนั้นเราเอาต้นทุนครับ ต้นทุนอยู่ขวามือ ชื่อ และสิ่งที่เรารู้อยู่ซ้ายมือ ราคาขายนะครับ ชึบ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  โอเค เราก็สามารถตั้งได้แบบนี้ละ หลังจากนั้นเราก็วางตัวเลขที่เรารู้ลงไปเลยนะครับ โดยเริ่มต้นจากข้อมูลตรงนี้ เรารู้ทั้งต้นทุนแล้วก็ราคาขายนะครับ ก็เขียนว่าขาย อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึง ก็คือ ขาย หกสิบ บาทนะครับ จากต้นทุน อันนี้คือขาดทุนเนาะ อันนี้คือ ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือขาย หกสิบ บาทจากต้นทุน นะครับ จาก ทุน ทุนเท่าไหร่ล่ะ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองเนาะ เพราะว่าขาย หกสิบ จากทุน หนึ่งร้อย อันเนี้ยขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ราคาขายจริงๆที่เราขายไปคือ สามร้อยหกสิบ บาท นะครับ มานะขายให้วีระไป สามร้อยหกสิบ บาท อยากรู้ว่ามานะซื้อกางเกงตัวนี้มาราคากี่บาท ก็คืออยากรู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่นะครับ เราก็จับโยงคูณไขว้เลยนะครับ เปลี่ยนสีนิดนึง เราก็จะได้เอา สามร้อยหกสิบ นะครับ วิ่งขึ้นไปคูณกับ หนึ่งร้อย แล้วจับ หกสิบ ลงมาหารแบบนี้นะครับ ข้อนี้น่าจะตัดง่ายไหม ดูนะครับ ตัดศูนย์ได้ตัวหนึ่งนะครับ เอาไหมหกเลย หก หนึ่ง หก หก คูณหก ได้ สามสิบหก โอเค ได้ง่ายนะครับ เอา หกสิบ คูณสิบ ก็ได้ หกร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วก็คือ อ่า มานะนะครับ มานะ ซื้อกางเกงนะครับ กางเกงมา ราคา หกร้อย บาทนะครับ แล้วเขาเอาไปขายแค่ สามร้อยหกสิบ บาท เขาก็เลยขาดทุนนะครับ เขาก็เลยขาดทุนไปตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบเกือบ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ข้อนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ไม่โดนหลอกกันเนาะ หลายๆคนก็คิดน่าจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ใครที่กำลังเริ่มเรียนรู้อยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของร้อยละนะครับ เรื่องของการขายซื้อขายต่างๆ กำไรขาดทุนนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ